สรุปไฮไลท์การแข่งขันรายการ VCT สองพันยี่สิบสาม Pacific League ในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คู่แรกนั้นเป็นการเจอกันระหว่าง สอง ทีมที่ฟอร์มกำลังเดือด อย่างทีม Secret จากฟิลิปปินส์และ Paper Rex จากสิงคโปร์ คู่นี้เนี่ยสู้กันได้อย่างสูสีสุดๆ แต่เป็นทางฝั่งของทีม Secret ที่เก็บชัยชนะไปได้ด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง map นั่นเอง โดยใน map แรกอย่าง Haven ที่ทางทีม Secret เลือกมา และการเลือก comp แบบฉีกๆ จากทาง Paper Rex โดยมี Forsaken เนี่ยหยิบโยรุมาเล่นใน map นี้ และโยรุของ Forsaken เนี่ยยังทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพสักเท่าไหร่ เลยทำให้โดนนำไปก่อน สี่ต่อหนึ่ง ราว จนอเล็กซ์โค้ชของ Paper Rex เนี่ยต้องขอ Time Out เพื่อแก้แผนในทันที หลังจากนั้นก็กลับมาเป็น Paper Rex ที่เรารู้จัก เดินใส่แบบดุดัน บุกเข้าเจาะที่ site C ของทีม Secret โดยให้จิงเนี่ยเข้าไปเปิด site ด้วย Raze ของเขาทำให้ครึ่งแรกนั้นจบไปด้วยสกอร์ หกต่อหก ราว เริ่มมาในครึ่งหลัง และก็เป็นอีกครั้งที่ทีม Secret เนี่ยทำได้ดีกว่าในช่วงต้นเกม ทำให้ครึ่งหลังทีม Secret นำไปได้ก่อนถึง สิบต่อเจ็ด ราว แต่ Paper Rex ก็สามารถทำสกอร์ตีกลับมาจนขึ้น match point ก่อน และมีช็อตสวยๆของน้องจิง อย่างในช็อตนี้
Three members here. Tries to get up into heaven, ends up getting taken down. They down onto the plant spot, up over the top. What? Spots them both, the Jing!
ส่งผลให้ Paper Rex เนี่ยสามารถพลิกกลับมาชนะปิดเกมไปใน map แรกด้วยสกอร์ สิบเอ็ดต่อสิบสาม ราวนั่นเองครับผม มาใน map ที่ สอง อย่าง Fracture ที่ทาง Paper Rex เนี่ยเลือกมา และก็ยังเป็นทีม Secret ที่เครื่องแรงในช่วงต้นเกมอย่างเช่นเคย ออกนำไปได้ก่อนถึง ห้าต่อศูนย์ ราว และ play จาก Envy ได้โชว์ช็อตเวอร์ๆเก็บ สี่ ไปในช็อตนี้
Have a high-low setup. Both players taking quite a bit of damage. Oh! Playing attention, but Envy! What a flick! A four K for him with the Sheriff!
ถึงทาง Paper Rex จะตัดตัวผู้เล่นได้ก่อน แต่ในจังหวะปิด win เป็นทางทีม Secret ในที่ทำได้ตลอด แล้วก็เหมือนหนังม้วนเดิมที่ทาง Paper Rex เนี่ยขอ Time Out แล้วก็สามารถกลับมาตีคืนได้ โดยมีน้องจิงในการนำทัพเดินยิงแบบดุๆ แต่ด้วยต้นเกมที่เสียราวไปค่อนข้างเยอะ จึงทำให้สกอร์ในครึ่งแรกนั้นจบอยู่ที่ แปดต่อสี่ ราว เริ่มมาในครึ่งหลังเป็นทาง Paper Rex เนี่ยที่ค่อยๆตีกลับมาทีละราวทีละราว และมี combo play สวยๆ อย่างในช็อตนี้เป็นการส่ง stun ของทาง Forsaken และให้ดาวายเปิดประตูมาเซอร์ไพรส์ทีม Secret แบบสวยๆ
Entrance, however. Now they know that they're a little bit deeper. Door comes up and Benkai Defy!
ใน map นี้สู้กันได้สูสีมากๆ Paper Rex เนี่ยตามมาได้ถึง สิบสองต่อสิบเอ็ด ราว แต่ก็ไปไม่ถึงฝัน โดนทีม Secret เนี่ยปิดเกมไปก่อนด้วยสกอร์ สิบสามต่อสิบเอ็ด แล้วก็ต้องไปเล่นกันต่อที่ map ตัดสินใน map ที่ สาม มาถึงใน map ตัดสินอย่าง Split ที่เป็น map ที่ดูเหมือนจะเอื้อไปทางฝั่งกัน รูปเกมก็ยังคงคล้ายคลึงกับ map ที่ สอง ที่ผ่านมา เป็นทางทีม Secret เนี่ยออกนำไปก่อนได้ถึง ห้าต่อสอง ราว และเข้าสู่เดิม หลังจาก Paper Rex ทำการ Time Out แก้แผน Paper Rex เนี่ยก็สามารถกลับมาตีราวได้รัวๆ โดยปิดครึ่งแรกไปแบบสวยๆ ด้วยการ ace clutch ของทางน้องจริง ทำให้สามารถจบครึ่งแรกไปที่สกอร์ ห้าต่อ เจ็ด ราว ถือว่าบุกได้เยอะมากๆ
To push out at the right time, to throw out those paint shells, to shoot people who are flying up at him.
Oh. Such a quick reaction. And then from there, just no.
เริ่มครึ่งหลังมาค่อนข้างที่จะตึง ผลัดกันแพ้ชนะ จนทำให้ทีม Secret เนี่ยขึ้น match point ไปก่อน โดยการระเบิด site ของสอง Duelist อย่างเจเรมี่และดับสเต็ปและทีม Secret ก็สามารถจบเกมนี้ไปได้ด้วยสกอร์ สิบสาม ต่อ สิบ ราวทำให้ทีม Secret เนี่ยชนะไปในแมตช์นี้นั่นเองครับผม มาต่อในคู่ที่ สอง อย่าง Gen G จากเกาหลีใต้ที่ต้องเจอกับ Detonation Focus Me จากญี่ปุ่น เป็นทาง Gen G เองที่เอาชนะในแมตช์นี้ไปด้วยสกอร์ สอง ต่อ หนึ่ง แผนที่ มาใน map แรกอย่าง Lotus เป็น map ที่ทาง Detonation เนี่ยเลือกมา แล้วก็ทำได้ดีตั้งแต่ต้นเกม และด้วยความร้อนแรงของ Suggest ที่เก็บ ace ให้ไปคนละเม็ดแบบ clean ๆในช็อตนี้
Without a doubt. I mean, take a look at how he actually snaps onto
Woo! Yeah, pop off, King!
every one of them.
I mean, like, you know, King isn't like suggest being the king, not king on,
Yes, it's not King the Plate.
yeah.
เลยทำให้ขึ้นนำไปก่อนด้วยสกอร์ สามต่อ ศูนย์ ราว แต่ทาง Gen G ก็ไม่ยอมง่ายๆ ตีกลับมาเป็นสกอร์ สามต่อ สาม ราว ก่อนจะจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์ เจ็ดต่อ ห้า ราวนั่นเอง มาถึงครึ่งหลัง Gen G เนี่ยทำได้ดีกว่ามากๆ ถึงทาง Detonation เนี่ยจะมีตัวลั่นอย่างซักเกสที่เดินยิงแบบยับยับ แต่ก็ยังคงไม่พอ โดน Gen G เนี่ยเก็บ win ยาวๆถึง แปด ราวรวด ส่วน ดี เอฟ เอ็ม เนี่ยเก็บ win ไปได้เพียงราวเดียว และ Gen G ก็สามารถปิดเกมนี้ไปได้ด้วยช็อตโปร no fake ของทาง Meteor ทำให้เก็บชัยชนะไปใน map นี้ได้ และขึ้นนำไปก่อน หนึ่งต่อ ศูนย์ แผนที่ มาใน map ที่ สอง อย่าง Fracture ใน map นี้เนี่ยทาง Gen G ได้มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นโดยเอา Echo ที่เป็นสำรองเข้ามาแทนซิลแวนกับแผนที่ที่ไม่มี Sentinel ของ Gen G แต่เหมือนจะยังไม่เป็นอย่างที่คิดไว้ใน map ที่ตัวเองเลือกมา Gen G โดน Detonation ขึ้นนำไปในครึ่งแรกถึง แปด ต่อ สี่ ราว รวมไปถึงครึ่งหลังที่ไม่สามารถบุกใส่ Detonation ได้เลยแม้แต่ราวเดียว ด้วยความลั่นอย่างต่อเนื่องของซักเกสที่ยิงไปใน map นี้ถึง ยี่สิบสอง ตัว และปิดเกมไปด้วยช็อต spray control สวยๆ ของแอนเดมทำให้ Detonation Focus Me ปิดเกมนี้ไปด้วยสกอร์ สี่ ต่อ สิบสาม ราว และทำให้ต้องไปวัดกันใน map สุดท้ายอีกหนึ่งคู่ และมาถึงใน map ที่ สาม อย่าง Pearl Gen G ได้เปลี่ยนเอาซิลแวนกลับมาแทน Echo อีกครั้ง และเล่นแผนที่ไม่มี Sentinel เหมือนเดิม ใน map นี้เป็นทาง Gen G เองที่สามารถเก็บราวปืนพกไปได้ก่อน แต่ใน map นี้เกมค่อนข้างที่จะตึง สู้กันได้สูสีสุดๆ สลับกันแพ้ชนะ สกอร์แบบไม่ขาดกันเลย และในที่สุดก็เป็นทาง Detonation Focus Me ที่สามารถพลิกขึ้นนำไปได้ในช่วงท้ายของครึ่งแรก ด้วยสกอร์ เจ็ด ต่อ ห้า ราว แต่ในครึ่งหลังเป็นทาง Gen G ที่ได้ราวปืนพก และโบนัสราวอีกครั้ง ซึ่งเสียเพียงแค่ราว full buy ของ Detonation เพียงแค่ราวเดียว หลังจากนั้นเมทิออร์กับเจ็ตของเขาได้กลับมาเฉิดใน map นี้ บุกทะลุทะลวง site ยาวๆ จนปิดเกมไปที่สกอร์ สิบสาม ต่อ แปด ราว เป็นการทำเกมที่ทาง Detonation เนี่ยไม่สามารถกันได้เลยทำให้ Gen G เนี่ยสามารถเก็บชัยชนะไปได้ในแผนที่สุดท้ายนี้ครับผม และนี่ก็คือสรุปผลการแข่งขันในรายการ VCT สองพันยี่สิบสาม Pacific League ในวันที่ สอง เมษายน สองพัน 2023 ถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์มาพูดคุยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูสรุปภาพบรรยากาศมันๆกันเลย ไป
Nice show.